ไม่ได้พุชอัพมานาน วันนี้ขอลองสักครั้ง ลงให้สุดและขึ้นให้สุด ทำช้าๆ ไม่ต้องเร่ง เน้นกำลังแขน ดูสิ ผ่านไปเกือบสองนาที ได้ทั้งหมด สามสิบ ยก เล่นเอาใช้กำลังมากพอตัว ใครอยากจะลองลองดูนะครับ